ก่อสร้างไม่หยุดทั้งวันทั้งคืนตลอด สามสิบแปด ปีเต็ม นี่คือเรื่องราวของบ้านต้องคำสาปที่กลายเป็นแลนด์มาร์คดังของอเมริกา เรื่องราวเริ่มต้นที่ซาร่าวินเชสเตอร์ครับภรรยาของทายาทตระกูลนักทำปืนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาอย่างวินเชสเตอร์ไรเฟิลเชื่อว่าครอบครัวของเธอถูกวิญญาณร้ายตามล่า หลังจากนั้นเธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากคนทรงเจ้าในยุคสมัยนั้นครับ ซึ่งคนทรงก็บอกครับว่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตด้วยปืนของตระกูลวินเชสเตอร์เนี่ยกำลังตามหลอกหลอน และทางเดียวที่จะรอดคือต้องสร้างบ้านเพื่อกักขังวิญญาณพวกนั้น และต้องสร้างไปตลอดชีวิต และเธอก็ทำตามนั้นครับ การก่อสร้างเริ่มขึ้นทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ไม่เคยหยุดเป็นเวลาถึง สามสิบแปด ปีเต็ม จนบ้านกลายเป็นเขาวงกตหลอนๆ ที่มีอะไรประหลาดๆเต็มไปหมด ถ้าทุกคนมีโอกาสได้ไปเยือนคฤหาสน์วินเชสเตอร์สักครั้งเนี่ย บอกเลยว่าคุณจะได้เจอกับบันไดที่นำไปสู่ทางตัน ประตูที่เปิดออกไปสู่ความว่างเปล่าบนชั้น สอง หรือแม้แต่หน้าต่างที่อยู่บนพื้น ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อหลอกล่อทำให้วิญญาณสับสนครับ สุดท้ายแล้วครับปริศนาของคฤหาสน์แห่งนี้ก็ยังไม่ถูกไขได้ทั้งหมด มีคนเชื่อว่าซาร่าเนี่ยสร้างบ้านเพื่อกักขังวิญญาณจริงๆ แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับบอกว่าเธอก็แค่เป็นบ้าเท่านั้นแหละ แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้จะเป็นยังไงมันก็ไม่สำคัญแล้วนะครับ เพราะว่าคฤหาสน์วินเชสเตอร์ก็ได้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกไปเป็นที่เรียบร้อย